สวัสดีครับ Yakyoo Ban วันนี้ นำเสนอ เรื่อง การทำยิม ในบ้านภายในบ้านนะครับ ในสถานการณ์ตอนนี้ไม่สามารถ ที่จะไปออกกำลังกายนอกบ้านได้ เพราะฉะนั้น เราก็จะทำยิมเล่นเองภายในบ้านนะครับ ปัญหาใหญ่ที่สำคัญที่สุดของ การทำยิมภายในบ้าน ก็คือเรื่องเสียงรบกวน เพราะฉะนั้น ตัวหลักก็คือ พื้นที่เราจะมาทำมาทำการปู นะครับ เพราะฉะนั้น เรามาชมกันเลยนะครับ ว่าวิธีการทำยิมภายในบ้านนั้น ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ นะครับ สิ่งที่สำคัญที่จะใช้ทำปูพื้นอันแรกก็คือ ฟองน้ำครับ ซึ่งฟองน้ำเนี่ยครับเป็นฟองน้ำแบบนี้นะครับเนี่ยครับฟองน้ำ ฟองน้ำแบบนี้นะครับ เราไปหาซื้อได้แผ่นหนึ่ง ความหนาประมาณ ครึ่งนิ้ว นะครับ เราก็สามารถจะไป หาซื้อได้ตาม ร้าน ขายพวกฟองน้ำ นะครับ นะครับ เราก็มาปูเป็นเป็น เป็นส่วนล่างสุดพื้นล่างสุดนะครับ เราจะต้องปูด้วยตัวฟองน้ำตัวนี้นะครับนะครับ อันที่สอง นะครับก็คือ เรียกว่า ถ้าภาษา ที่เขาเรียกกัน ก็คือแผ่นปูพื้นรองวัวรองม้ารองเท้าวัวเท้าม้านะครับนะครับ อันนี้ก็จะมีขายทั่วๆไปเข้าไป เปิดดูในร้านในใน ใน ร้านได้เลยนะครับ ว่าเราอยากซื้อแผ่นเขาก็จะมาส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็มีอุปกรณ์หลักๆก็มีตัวสองตัวนี้นะครับ ที่จะมาใช้เพื่อ ป้องกันเสียงนะครับ เสียงเป็นตัวสำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่จะการทำยิมภายในบ้าน นะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์หลักสองตัวนี้ เข้าไป หาซื้อในทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ เขามาส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ ทั้งฟองน้ำทั้ง ทั้ง ตัว เรียกแผ่นยางแผ่นยาง แต่ว่าถ้าในทาง ทางวิชาการหรือทางที่เขาเรียกกันก็คือแผ่นยางปูสำหรับ ไปเลี้ยงพวกสัตว์นะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงม้าเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้ปูซึ่งเก็บเสียงได้อย่างดีครับครับมันมีอุปกรณ์สองตัวนี้แล้ว นะครับ ก็คือนำแผ่นแผ่นยางเนี่ยครับปูลงไปข้างล่างครับ ปูลงไปข้างล่างแล้วก็ ถ้าจะให้แน่นก็มีกาวเรียกว่ากาวยางน้ำนะครับแต่แตะนิดหน่อยอย่าไปทามากนะครับค่อยๆแตะเป็นจุด นิดๆนิดๆนะครับเพื่อให้มันอยู่เป็นเหมือนตอกตะปู นะฮะแล้วก็ปูด้วย พื้น แผ่น แผ่นยางนี่นะครับหรือแผ่นปูรองเท้าวัวเท้าเท้าม้านะครับนะครับแค่นั้นแหละครับก็ถือว่าเป็นพื้นสำเร็จเสร็จแล้วหลังจากนั้นคุณก็ นำเอาอุปกรณ์ที่คุณจะมีทั้งหลายแหล่นะครับ ก็มาวางไว้ด้านบนนะครับนี่ครับผมปูพื้น ปูด้านด้านบนนั้นเพราะฉะนั้นคุณมีอุปกรณ์อะไรก็มาวางใส่ไว้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ อันนี้ของผมไปหาซื้อแหลกเก่ามาครับ ครับนี่ตัวตัวที่ถ้าคุณต้องการเล่นกล้ามหนักๆก็จะใช้ตัวแหลกตัวนี้แหละครับ เป็น ตัวสำคัญอันนี้ไปหาซื้อของเก่ามาซึ่ง หาซื้อได้ถูกมากเลยนะครับราคา สองหมื่น บาท นี้ตัว หลักส่วนอุปกรณ์เก่าก็มีอยู่แล้วนะครับพวก ตัวน้ำหนักตัวลูก ยกต่างๆนะครับก็มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เรามาดูส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คืออันนี้ต้องการเล่นหนักนะครับ เราก็จะมีตัว พื้นที่สำหรับ อันนี้ต้องปูหลายชั้นหน่อยนะครับนะครับใช้แผ่น แผ่นยางปู สองถึงสาม ชั้นนะครับ ปูด้านบนอีกหนึ่งชั้นนะครับเพราะส่วนนี้ไว้สำหรับเวลาเราทิ้ง น้ำหนักหนักๆดีครับมันจะทำให้เก็บเสียงได้ดีมากครับไม่มีอะไรมากก็คือถ้าเกิดคุณต้องการเก็บเสียงมากก็เพิ่มชั้นขึ้นไปนะครับครับ และอีกตัวนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นเบาะธรรมดาครับ อันนี้สำหรับเซฟอีกทีหนึ่งถ้าเกิดคุณ ต้องการที่จะทิ้งให้น้ำหนักเยอะๆก็คุณคุณเอาฟองน้ำมาครับเย็บเป็นเบาะเหมือนเบาะรองนั่งนะครับเป็นเหมือนเบาะรองนั่ง ครับ ก็สามารถที่จะ เก็บเสียงได้อีกชั้นหนึ่งอันนี้อันนี้เก็บเสียงได้อย่างสุดยอดเลยครับเพื่อเป็น ยิมภายในบ้านนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นที่วางครับก็เป็นชั้นวางของเก่า แล้วก็เอาผ้าใบมารองหน่อยหนึ่งครับแล้วก็เอาปูเก็บของ เก็บพวกอุปกรณ์น้ำหนักอะไรทั้งหลายแหละก็เป็นชั้นเก็บของธรรมดานะครับก็ดัดแปลง มานะครับเป็น ที่ วางพวกเครื่องน้ำหนักอุปกรณ์อะไรทั้งหลายแหละนะครับก็ทำไม่ยากเลยครับ นะครับ ไม่ได้ลงทุนอะไรมากนะครับก็ตัวหลักๆก็คือตัวพื้นนะครับ แผ่นหนึ่งประมาณกว้างหนึ่งเมตรสามสิบคูณ เมตรสามสิบคูณสองเมตรนะครับก็ ราคาแผ่นหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยบาทอันนี้ก็ใช้ไป หกเจ็ดแผ่นนะครับหกเจ็ดแผ่น ก็รวมไปเสร็จอะไรแล้วก็ประมาณ แปดพัน บาท แต่มันแพงตัว rack นะ rack ที่เราไปซื้อมาเนี่ยครับ สอง สองหมื่นบาท เพราะตัว rack นี้ก็คือสำหรับพวกที่เล่นมืออาชีพครับ ต้องใช้ตัวนี้ ส่วนถ้าเกิดคุณไม่ไม่ต้องซื้อ rack ก็ที่สำคัญก็คือตัวพื้นนะครับ ใช้พื้นตัวพื้นนะครับ ปูพื้นครับครับ ก็ ลองไปทำกันดูนะครับครับ ง่ายมากนะครับ การทำ ยิมภายในบ้าน จุดสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการเก็บเสียงนะครับ เพราะว่าบ้านเรา อ่ามันจะทำให้ มีเสียงดังเวลาทิ้งลูกตุ้มอะไรทั้งหลายแหละนะครับ ก็ลองไปทำดูครับ ก็ Yakyoo Ban ก็ขอนำเสนอวันนี้นะครับว่า ยิม ง่ายๆภายในบ้าน ครับ สวัสดีครับ